ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสไมล์ พรีเซนต์ วิธีการใช้และการดูแลรักษาหม้อนึ่งสองชั้นสไมล์
สวัสดีครับ วันนี้เพจผลิตภัณฑ์สไมล์ของเราจะมาแนะนำวิธีการใช้และวิธีการดูแลรักษาหม้อนึ่ง 2 ชั้นสไมล์ของเรานะครับหม้อนึ่ง 2 ชั้นสไมล์ของเรานะครับเป็นหม้อนึ่งขนาดใหญ่นะครับตัวเครื่องทำจากพลาสติกอย่างดีนะครับสามารถทนความร้อนได้ดีด้วย วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการดูแลรักษานะครับก่อนอื่นเมื่อเราใช้เครื่องเสร็จแล้วนะครับให้เราก่อนถ้าเราจะล้างทำความสะอาดนะครับให้เราถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาหม้อออกมานะครับนำภาชนะที่อยู่ในหม้อนึ่งของเราออกมาด้วยนะครับมีถาดรองอาหารนะครับมีชั้นนึ่งชั้นที่2นะครับแล้วก็ชั้นนึ่งชั้นที่1นะครับอุปกรณ์ของเราง่ายๆนะครับต่อมาครับตัวถาดรองความร้อนนะครับตัวนี้ก็ถอดมาได้นะครับส่วนนี้นะครับแล้วก็ตามมาด้วยฝาครอบฮีตเตอร์ตัวนี้นะครับถอดล้างทำความสะอาดได้ยกเว้นส่วนนี้นะครับของเครื่องนะครับให้เราใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดแค่นั้นก็พอนะครับวิธีการล้างทำความสะอาดนะครับก็สามารถล้างด้วยน้ำยาล้างจานซันไลต์ทั่วไปได้นะครับง่ายๆแค่นี้ล้างเสร็จแล้วนะครับเช็ดให้สะอาดให้แห้งแล้วก็สามารถที่จะนำมาประกอบหรือว่าเก็บไว้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับผลิตภัณฑ์สไมล์นะครับเติมความสุขทุกครอบครัวขอบคุณครับ
หากสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกับผลิตภัณฑ์สไมล์สามารถติดต่อตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ